ลมวอยวอยใจลอยลอย คิดฮอดบ่เซา เขียนคำพร่ำเป็นคือเก่า มาเด้อขวัญเอ่ยมาเคียง เสียงนกเอี้ยง ฮ้องหาคู่ นกเขาคู่อยู่ปลายไผ่ ฟังคำป้อน อ้อนหัวใจ ไปไสละน้อ
กินยาครับพี่น้อง
ความฮักคือบ่ต่าวมา ผ่านฝนมาแรมเดือน ใจก็ยังเปื้อนน้ำตาคือเก่า คนที่ยังคิดฮอดบ่เซา
เอ้ามันคือบ่ขึ้นคนเบิ่งบัดนี้
ใด
เฮ็ดจั่งใดล่ะนี่ <laughs>
สุดลา ฟ้าบ่เห็น
กินยาครับทีละ สวัสดี
มาสร้างเป็นแท้น้อ
ทิดเต้นครับ
หัวใจ
<laughs> กินยาครับกินยา
ฮู้อยู่บ่ว่าน้ำตาไหลใส่สายลม ซา กลับคืนมา
กินแบบหลายแล้วครับ
ให้กอด พอให้เศร้าคิดฮอดจักหน่อย คนท่าคนคอย มันสิตายน้ำเจ้าคักแน่ กลับคืนมา ให้ถามข่าว ถ้าฮู้ว่าเศร้า ฮักแล้วบ่แค่ ก็สิบ่เอาความคิดฮอดไปแล
จะรอแล้วรออยู่
เจ็บส่ำใด
สวัสดีฝนครับ
ตาย
แม่นครับพี่เล่
ก็
ราชวุฒิ ล้างแผลครับพี่น้อง อันนี้ไปจักมื้อแล้ววะ สามมื้อ สี่มื้อ เฮ็ดมื้อวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด สวัสดีครับผม นี่ครับกินยาอันนี้ ใบบัวบกผู้ใดอกหักมากินนะพี่น้อง มันคือบ่ขึ้นผู้ใดผู้เบิ่ง พี่น้อง มันบ่ขึ้นเลยเดะนี่ เฮ็ดแนวใดนี่ มันเฮ็ดแนวใดนี่ สวัสดีสามสิบห้าคนนะครับ อ๋อนี่ เอ้ามันคือบ่ขึ้น บ่ขึ้นคนเบิ่งเลยเดะนี่ เป็นหยังคือได้กินยา
ลมวอยวอย ใจลอยลอย
ซื่อๆนั่นล่ะสวัสดีพี่อันนะครับ
คิดฮอด
เพื่อนร่วมเคียง เฮ้อ เม่นลุ่มไอ้อาต้องเบิ่งเม่นลุ่มถ้าว่าหาเพื่อนร่วมเคียง <laughs> ดังเป็นหยังผู้ใดตีน้อง <laughs> หมอหมอตีครับ
เคีย
<laughs> สวัสดีอาจารย์นุกนะครับ อาจารย์นกนะครับพญายอ
ผู้อยู่ปลายไทย
ผมงัดดังครับ อาจารย์นก <laughs> หายไว้น้องขอบคุณครับผม
อ้อนหัวใจ
เศร้าปวดไปเศร้าแล้วครับ
ความฮักคือบ่
เอาบัดยามข้อยร้องเพลงคือบ่มีคนมาเบิ่งบัดนี้ <laughs> สวัสดีสี่สิบคนนะครับ ล้างแผลครับ
แรมเดือน
ใส่น้ำเกลือครับ น้ำเกลือ
ตา
น้ำเกลือครับ
คือเก่า คนเคียงคิดฮอดบ่เซาเขาอยู่หม้องใด
นะครับ
สุดลา
น้ำเกลือ น้ำเกลือ
บ่ มาสร้างเป็นแท้น้อหัวใจ ฮู้อยู่บ่ว่าน้ำตาไหลใส่สายลม สา กลับคืนมา ให้กอดพอให้เศร้าคิดฮอดจักหน่อยคนท่าคนคอยมันสิตายน้ำเจ้าคักแน่ กลับคืนมา ให้ถามข่าวถ้าฮู้ว่าเศร้า หักแล้วบ่แค่ ก็สิบ่เอาความคิดฮอดไปแลกถึงเจ็บส่ำใด สิขาดใจตาย ก็ตาม
ล้างแผลครับ บ่กล้าเว้าแรง <laughs> บ่กล้าเว้า มันเคืองๆครับ มันยังบวมๆอยู่เดะครับพี่น้อง
ลมวอยวอยใจลอยลอย
มันยังบวมๆอยู่ครับ
ฮอดคิดฮอดบ่เซา เขียนคำฮัก เป็นชื่อเจ้า มาเด้อขวัญเอ่ยมาเคียงเสียงนกเอี้ยง ฮ้องหาคู่ นกเขาคู่อยู่ปลายไผ่ ฝากคำบอก อ้อน
เออมันมียานี่ครับ เครื่องแนวตรวจขี้ครับ
ความฮักคือบ่สาวมา
<laughs> แนวตรวจอุจจาระ
ผ่านพ้นฟ้า มาแรมเดื อนใจก็ยังเปื้อนน้ำตาคือเก่า
ครับ
คนที่ยังคิดฮอดบ่เซาเขาอยู่หม้องใด
บ่โฟกัส
เห็นสุดลาฟ้าบ่เห็น มาสร้างเป็นแท้น้อหัวใจ ฮู้อยู่บ่ว่าน้ำตาไหลใส่สายลม สา กลับคืนมา ให้กอดพอให้เศร้าคิดฮอดจัก
มันคือว่า มันคือมาอยู่ดังละบาดนั้น
ถ้าคน
ฟิลเตอร์
คอยมันสิตายน้ำเจ้าคักแน่ กลับคืนมา ให้ถามข่าวหากฮู้ว่าสาวฮักแล้วบ่แพ้ ก็สิบ่เอาความคิดฮอดไปแน่ ถึงเจ็บส่ำใด
นี่ครับ
สิขาดใจตา
ใบบัวบกผู้ใดอกหัก
ย
ไปหาซื้อเอา แก้ช้ำในครับ
กลับคืนมา ให้กอด พอให้เศร้าคิดฮอดจักหน่อยคนท่า
มันคือบ่ขึ้นผู้ใดเบิ่งวะ
คอยมันสิตาย
อีหลีเด้อพี่น้อง มันบ่ขึ้นอีหลีเดะ
เจ้า
เม้นมาให้ผมแหน่ครับ
กลับคืนมา
ส่ำเก่าแม่ยก
ให้ถาม
ก็กำหำพอแรงล่ะ
ถ้าฮู้ว่า
ไปงัดดังมาบาดนี้
ฮักแล้ว
ไข่หำสิบ่แตกพู้นบ่
ก็สิบ่เอา
<laughs> พี่อาจ ผมกำลังแกะ อั่น เพลงอันนั้นอยู่เดะครับพี่ บักทองกับ
เจ็บ
เช้าสองแลงสองครับ
สิขาดใจ
เช้าสองแลงสองแล้วก็ มันมีเพลงช้าเพลงหนึ่งครับ เป็นตาเล่นอยู่เดะครับพี่ เพลงอิหยังวะ ไอ้อิหยังเกาะ อั่น กูเป็นมาเบิดแล้วนั่นแหมครับ แต่ว่าอย่าฟ้าวอันนี้เถาะครับ ผมย้านแกะเนื้อบ่ทันครับ สีหน้าครับ หน้าบ่ทันได้ล้างตั้งแต่ เฮ็ดครับ มีแต่เช็ดซื่อซื่อ
กลับคืนมา ให้
ย้านมันถูกแผลครับ
พอให้เศร้าคิดฮอดจักหน่อย
หน้าสดนี่แบบมันเลยนี่
คอยมันสิตายน้ำเจ้า
โอเว่นทำอยู่มอไหน อยู่กลพักครับ กินข้าว
กลับคืน
อยู่ยางแย
ให้ถามข่าว
หน้าเกาหลีเลยพี่ บุ้ยอย่าว่าเถาะว่าติ รอแล้ว โอ้ ขอบคุณครับ ฟิลเตอร์ เอาฟิลเตอร์ออกหน่อยค่ะ เอาฟิลเตอร์ออกว่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> หน้าสดบ่พี่น้อง
มีเวลา
ใช่ล่ะ หน้ามันเลยครับ
แท้ต้องเบรก
อันนี้บ่มีฟิลเตอร์ครับ มันยังแดงอยู่ครับ
อร่อยซ่าสดชื่นไม่มีน้ำตาล คุณพี่สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มันยังแดงอยู่ครับ อันนี้สดเด้อครับ บ่ได้ใส่ฟิลเตอร์ครับตอนนี้
จำเป็นต้องคิดฮอดอยู่บ่ สิให้คิดฮอดในฐานะหยัง
สวัสดีพี่ใบเฟิร์น สุธิยาครับ โอ้ พี่ใบเฟิร์นก็มาบ้านพี่ใบเฟิร์นไมค์ทองคำครับ เอ้ย พี่ พี่เซาอยู่อั่นยุ้งข้าวแล้วเดะเนาะครับ จำน้องได้บ่ น้องไปออดิชั่นนำตั้งแต่ปีกายพู้นเดะ <laughs> ปีกายหรือปีก่อนสองปีที่แล้วครับ พี่ใบเฟิร์นนะครับ เป็นแชมป์ เฮ้ย เปิด เปิดเพลงพี่ใบเฟิร์นกันนะ
หยอกทำหวานเฮ็ดหยัง ถ้าบ่มีใจฮักจริง มาส่วนไปไสเฮ็ดหยัง ถ้าต้องลบลบซ้อนซ้อน มาคอยเอาใจมาหลอกตัวกัน มาเห็นในฝันแล้วก็ไป
นี่ เปิดเพลง พี่ใบเฟิร์น <laughs> รอแล้วครับน้องเฟิร์น โอ้ ขอบคุณครับผม ว่าแบบว่า อู้ย อย่าป่อนเจ้านี่ก็ว่าไปนะเจ้านี่ จำได้ จำได้แต่ว่าบ่ให้น้องผ่านนะ แย่แย่แย่เอื้อยนี่ <laughs> ยิงว่าซั้น สวัสดีพี่ป้อมนะครับ อยู่นั่น พี่ใบเฟิร์นก็คือกันเด้อครับ โลกแฮ่งหลายครับคุมื้อนี้ ไปไสก็บ่ได้ครับ ไปไสก็ยากครับ
จางอยู่กลางฟ้า
อันนี้คือเพลงพี่ใบเฟิร์นนะครับ ฝากติดตามเอื้อยเลานำนะครับ
ของเราช่างมืดดำ มอ
ผู้บ่าวเกาหลี
งนภาฝนฟ้า
ใส่ฟิลเตอร์ได้แล้วกลัวว่าซั้น
ครำ มาเย็นยำสนธยา
เอ้า <laughs> ย้านกันซ้ำบัดนี้
เดือนเคียงคู่กับดาวช่างงามนัก แต่คนที่รัก
หาฟิลเตอร์บ่เห็นบัดนี้
คืนมาคู่
<laughs>
นา ลมหนาวโชยพัดแผ่วมา เยือกเย็นพา น้ำตาเอ่อท่วม
วันทำตากรอเลยล่ะ <laughs> ขอบคุณครับว่าซั้น
โอ้ ความ
รัก ยากที่นัก
จะห้าม
ทำไม่ได้
ใจได้ ลม
คือเป็นตาย้าน <laughs>
โชยยิ่งหวั่นไหว บาดดวงใจ เหมือนใครมากรีดสวง
เดือนจะอยู่
เดือนยังอยู่คู่ฟ้า อีกนาน แต่ความรักนั้น
ความรักนั้น
นับวันยิ่งน่า
วันยิ่งน่า เป็นห่วง
ลมจ้า บอกคนหลอกลวง ว่า ข้าทวงสัญญามา กับลม
บ่ใส่ฟิลเตอร์ก็หล่อ เอ้า ลางคนคือว่าย้านบัดครับ <laughs> เพิ่นว่าข้อยบ่ใส่ฟิลเตอร์เพิ่นย้าน เพิ่นว่าเป็นตาย้านว่าซั้น <laughs> มันคือบ่ขึ้นคนเบิ่งครับ มันบ่ขึ้นคนเบิ่งอีหลี ถ้าบ่เม้นบ่รู้อีหลีเดะว่าไผมาเบิ่งเนี่ยครับ สวัสดีน้องสุทธิพงศ์ครับ
โอ
โอ้้ โอ้ ความรัก
กนะ
อ้ายไผตีว่าซั้น ไผตีอ้ายว่าซั้น <laughs> บ่มีไผตีครับ
ใจได้
<laughs> หล่อกว่าเก่าก็บัดนี้ล่ะ เบ้ย สาธุ
ก็ยิ่งหวั่นไหว
โอ้
บา
สวัสดีเซเว่นครับ
ดวงใจ
เซเว่นมาหล่อๆเด้ออู้ย
เหมือนไฟมัน
อย่าว่าเถาะว่าติ
ฟู
สวัสดีพี่อันปวีณาครับ
เหมือนยังอยู่คู่ฟ้าอีกนา
สองแสง <laughs>
น แต่ความรักนั้น นับวันยิ่งน่า
เอาฟิลเตอร์ออกก็นึกว่าผีฟ้า เอ้า แกล้งกันแล้วบัดนี้ เอ้า
ลมจ้า บอกคนหลอกล
คนหลอกลวง
วง ว่า ข้าทวง
กล้าทวง
สัญญามา
สัญญา
กับลม
กับลม อืม ช่องเกาหลีแท้ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีธิดารัตน์นะครับ บ่หยังครับ อั่น ไลฟ์สดล้างแผลซื่อแต่ว่าล้างแล้วล่ะครับ ดังบ่ส่ำกัน
ก็ผ่านอิหยังมาหลายแล้ว บ่แม่น
เอาเล่นฟิลเตอร์แล้วบาดนี้ เอ้า
ทั้งเจ้าชู้ทั้งหลายใจ
อื้อหือ ฟิลเตอร์คุมื้อนี้เนาะ
เสียใจ น้ำตาคลอ สิทนต่อ
เปลี่ยนทรงผมใหม่น่าจะหล่อ สวัสดีพี่ชิวครับ
คำเว้า ก็เลยว่า
ไปแล้วครับพี่น้องล้างแผลซื่อครับ
ว่าฮักมันยอมทุกอย่าง